วีระคาร์เซอร์วิสครับหลังจากซ่อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับอาการ เอ บี เอส ทำงานไวอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบขับดูเลยนะ อาการ เอ บี เอส ทำงานไว ตอนเบรกใกล้ๆจะหยุดครับสะท้านขึ้นมาที่เท้านะครับสะท้านขึ้นมาที่เท้าอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับมาทดสอบขับดูเลยหายไหมนะครับ จะหายหรือเปล่าเอออ่ะทดสอบดู เลขไมล์สามแสนห้านะ อ่ะดูสิ จะทำได้หรือเปล่าอ่า อ่าเดี๋ยวนะจอดก่อน ครับอ่ะไป อ่ะเบรก อืมเงียบครับเงียบเงียบนิ่มนวลนะครับไม่มี เอ บี เอส ไม่มีสถานขึ้นมาที่เท้านะครับไม่มีสถานมากวนใจแล้ว เบรก อืมเงียบสนิท อ่ะเดี๋ยวใช้ความเร็วหน่อยอ่ะ มาเบรก อ่ะหายสนิท อ่ะเดี๋ยวดูข้างล่างหน่อยอ่ะ อ่าไม่มีเลยนะครับเงียบ อ่ะเบรก อ่านิ่มนวลนิ่มนวล นะครับ อาการ เอ บี เอส ทำงานไวเบรก อือหือดีมากครับใช้เวลาไม่นานนะครับท่านใดประสบปัญหา นะครับ ประสบปัญหา เอ บี เอส ทำงานไวนะครับ ซ่อมได้ครับแก้ได้นะฮะอาการนี้นะครับหายขาดนะครับหายขาด อืม หายสนิทนะครับ ท่านใดยังหาที่ซ่อมไม่ได้นะครับอาการ เอ บี เอส ทำงานไวนะครับ เบรกใกล้จะหยุดสถานปื้ดขึ้นมาที่เท้านะครับสถานขึ้นมานะครับ ถ้าหาที่ซ่อมได้ก็ซ่อมได้ครับก็ซ่อมไปครับไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับท่านที่หาที่ซ่อมไม่ได้แก้ไม่หายนะครับซ่อมไม่หายนะครับ มาที่เราได้นะครับหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหายร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับท่านที่ยังหาที่ซ่อมที่แก้ไม่ได้นะครับ เอ บี เอส ทำงานไวนะครับ นะครับ ที่ไหนซ่อมได้ก็ซ่อมไปครับเออนะแต่ถ้าไม่ถ้าหาที่ซ่อมไม่ได้นะครับนะครับมาได้มาได้นะครับวีระคาร์เซอร์วิสนะครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ ใช้เวลาไม่นานนั่งรอรับได้เลยนะครับรอรับกลับได้เลยนะครับ อืมอ่ะ ส่งงานได้แล้ว จะไปเลย เร็วเลย เบรก อืม อ๋อไม่มีมากวนใจแล้วสบายใจแล้วงานนี้ ครับ ขอบคุณครับ